ดร.ทวีศักดิ์ เผ่าบัณฑูร กรรมการผู้จัดการบริษัทป่าสักวิลเลจ จำกัด เข้ารับประทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร. ประจำปี 2565 ประสาทปริญญาโดย เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยมีคุณแม่ภรรยาและลูกชายเข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น
วันนี้รู้สึกยินดีมากนะครับที่ ได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับสาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะฮะ ก็รู้สึกดีใจมากๆก็ รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเองแล้วก็เป็นเกียรติกับครอบครัวด้วยนะครับเป็นการmanage เกี่ยวกับ คนงานมากกว่านะฮะผู้ว่าจ้างหรือว่าคนงานส่วนทางด้านสังคมนะฮะผมก็ได้ทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทำนุบำรุงศาสนาครับพ่อก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ เมื่อเรา ได้โอกาสนะครับในเมื่อเราได้สิ่งดีๆจากครอบครัวนะครับเราก็ แบ่งปันให้กับสังคมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีเกี่ยวกับทำ ถวายเกี่ยวกับพวกผ้าห่มนะฮะให้กับ น้องๆที่อยู่ ต่างจังหวัดนะฮะอาทิเช่นจังหวัดตากนะฮะเบื้องต้นเนี่ยที่เคยไปมอบให้กับทางพระครูปิยศักดิ์นะฮะจำนวน200 ผืนฮะ ครับปีหน้าก็จะร่วมบริจาคอีกฮะแล้วก็เครื่องปั่นไฟด้วยครับใช่ครับก็ตอนนี้ศึกษาปริญญาเอกอยู่นะฮะที่ม.กรุงเทพธนบุรีนะฮะสาขารัฐศาสตร์นะครับเป็นเกียรติบัตรให้กับตัวเองแล้วก็ มอบให้กับคุณพ่อด้วยฮะและคุณปู่ด้วยครับซึ่งล่วงลับไปแล้วแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกของผมด้วยฮะเราไม่แก่เกินเรียนครับบอกไว้ก่อนเลยฮะไม่แก่เกินเรียนถ้าเรารักที่จะเรียนหรือทำอะไรก็ตามทีที่ประสบความสำเร็จแล้วเราต้องรู้จักแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้กับ ชุมชนหรือแม้แต่สังคมนะครับผมอย่างน้อย เราก็มีส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่มอบให้กับสังคมครับ